ภาวะนี้อันตรายอย่างไร และจะรักษายังไงนะคะ ถามจากคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะอธิบายแล้วก็ตอบได้ทุกโรคเลยนะคะ แล้วก็ไขมันพอกตับเนี่ยมันเป็นภาวะที่เราไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนัก
ครับ
มันคืออะไรคะคุณหมอ
คือในเนื้อตับเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเนื้อเซลล์ตับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเนื้อตับหายไปนะครับ แล้วมีไขมันเข้ามาแทนที่ นั่นคือภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับนะครับ
ค่ะ
คือปัญหาของไขมันพอกตับเองเนี่ยพบบ่อยนะครับความจริง แต่เนื่องจากมันไม่มีอาการก็เลย เอ่อ ถ้าหากไม่ได้มีการตรวจสุขภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องประจำปีหรืออะไรต่างๆบางทีก็ไม่ทราบ จริงๆในคนประชากรทั่วไปเนี่ยพบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในคนที่เป็นเบาหวานนะครับ แล้วมีภาวะโรคอ้วนอยู่ด้วย น้ำหนักตัวเยอะ มีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงในเลือด แบบนี้เนี่ยเราพบไขมันพอกตับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
คุณหมอคะปกติไขมันเราก็จะคิดว่าอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายหน้าท้องท้องแขนขาสะโพกนะคะแล้วจู่ๆมันไปพอกที่ตับได้ยังไงล่ะคะ
อืม ครับ ครับ ความจริงแล้วสาเหตุของไขมันพอกตับนี่ต้องแยกว่ามันมีสองสาเหตุนะครับ ส่วนแรกคือเป็นไขมันพอกตับชนิดที่เป็น เอ่อ เป็นไขมันพอกตับจริงๆ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าอันที่หนึ่งคือไม่ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะครับ ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
อันที่สองก็คืออย่างเช่นอย่างที่บอกคือมีความเสี่ยงในคนบางประเภท คืออย่างเช่นคนเป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีโรคอยู่ครับ อย่างเช่นเป็นโรคตับอักเสบบีชนิดเรื้อรัง
ค่ะ
อันนี้เซลล์ตับจะถูกทำลายทุกวันเลยนะฮะ และในที่สุดก็จะมีไขมันเข้ามาแทนที่ หรือเป็นโรคพิษแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
ทำให้ตับอักเสบ แล้วก็ตอนหลังก็มีไขมันพอก หรือคนที่ได้รับยาบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเพนิซิลลิน ในผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิไวเกิน
ค่ะ
แล้วก็โรคภูมิแพ้ภูมิไวภูมิเพี้ยนเองเนี่ย บางครั้งก็ส่งผลนะครับ ให้เซลล์ตับถูกทำลาย แล้วก็กลายเป็นไขมันเข้ามาแทรกแทนที่ครับ
ค่ะ ค่ะมันใช้ระยะเวลาในการพอกนานไหมคะกว่าที่จะเกิดอันตรายต่อคนที่เป็น
ครับ คือในกลุ่มหนึ่งของผู้ป่วยไขมันพอกตับเนี่ย บางทีก็อยู่ที่ความรุนแรงของลักษณะนะครับ ซึ่งอาจจะแยกเป็นสามส่วน อย่างเช่นแบบแรกเรียกว่าระยะแรกเนี่ยนะครับ ก็คือมีไขมันพอกตับประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ายังไม่มีความรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเข้าสู่ระยะปานกลาง คือมีไขมันพอกตับตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะอาจจะเกิดโรคตับแข็งในอนาคตนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นระยะรุนแรง
อืม
ก็คือมีไขมันเนี่ยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ตับนะครับเท่ากับว่ามันหายไปแล้ว
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือตับอยู่เจ็ดสิบเปเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะนำไปสู่ภาวะตับวายหรือว่าเกิดภาวะตับแข็งได้นะครับ
ค่ะ คุณ
นี่คือปัญหาของของไขมันพอกตับก็ขึ้นกับความรุนแรงครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีวิธีการรักษายังไงคะ
คือภาวะไขมันพอกตับเองเนี่ยปัจจุบันทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีรักษา เป็นจริงเป็นจังนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีมีมีความ ความที่ว่าเราจะพยายามป้องกันมากกว่านะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดภาวะนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้เคยตรวจสุขภาพร่างกายต้องรีบไปตรวจดูนะฮะถ้ามีไขมัน
ค่ะ
สูงในเลือดก็ต้องลดไขมันลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำหนักเพราะคนเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างเบาหวานก็ต้องก็ต้องลดน้ำหนักนะครับอย่างนี้เป็นต้นอีกอย่างหนึ่งที่ที่เกิดภาวะไขมันพอกตับโดยโดยไม่ได้ตั้งใจก็คือ
ค่ะ
ตัวยาลดไขมันในเลือดเองนั่นแหละครับ ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยนะไขมันในเลือดเนี่ยเวลาเราลดไขมันในเลือด
อืม ค่ะ
เนื่องจาก ไขมันในเลือดชนิดคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากการสร้างด้วยตับนะฮะ
ค่ะ
แล้วตับใช้ไตรกลีเซอไรด์ในการสร้างถ้าหากว่าเราบล็อก ใช้ยาลดไขมันในเส้นเลือดที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับมันเป็นยาในกลุ่มสตาตินเนี่ยจะไปบล็อกเอนไซม์ที่เปลี่ยนตัวไขมันให้กลายเป็นคอเลสเตอรอลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทานไปนานๆก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะไขมันมันคั่งนะฮะอยู่ที่ตับก็เลยเกิดทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับขึ้นเหมือนกันนะฮะ
อืม โอ้ทานยาลดไขมันแต่ว่าไปกระทบกับอีกโรคหนึ่งนะคะคุณหมอ
มัน ครับก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นนะอย่างเช่นออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไขมันไม่มากเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ทางเลือกนะฮะเช่นออกกำลังกายทานวิตามิน
ค่ะ
บี ไนอาซินนะครับแล้วก็ทานกระเทียมหรือน้ำมันปลาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะช่วยพยายามควบคุมนะฮะไขมันไม่ให้สูง
อืม มันจะลดลงได้ไหมคะอย่างที่มันพอกหนาแล้วพอทานสิ่งที่คุณหมอพูดไปมันจะลดลงได้ไหมคะ
ความจริงแล้วการลดปริมาณไขมันพอกตับเนี่ยก็มียาพยายามที่พยายามที่จะศึกษายาตัวใหม่ออกมานะครับแล้วก็เรียกว่าอยู่ในขั้นของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะฮะแต่ในทางการแพทย์ทางเลือกก็ยังมีทางอื่นนะอย่างเช่นการใช้พวกเปปไทด์หรือว่าส่วนประกอบของโฮมิโอพาธีเป็นยาที่ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ตับสร้างตัวเองหรือว่าไปลดการที่การทำงานของภูมิต้านทานที่ผิดปกตินะครับซึ่งทำให้ตับเนี่ยถูกทำลายเร็วซึ่งบางทีมันก็ช่วยให้การทำงานของการทำลายเซลล์ตับลดลงนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากมีการซ่อมแซมตัวเองเซลล์ตับมีการฟื้นตัวเองซ่อมแซมตัวเองเนี่ยก็จะส่งผลให้ภาวะนี้ก็ลดความรุนแรงลงครับ
ค่ะวิธีการรักษาตอนนี้ก็ยังไม่มี นะคะอย่างชัดเจนก็มีแต่วิธีการเฝ้าระวังเท่านั้นแล้วก็มีวิธีการจาก
ครับ ทางเลือกเสริมเข้าไป
ทางเลือกเสริมเข้าไป
ครับ
นะคะให้คุณหมอย้ำอีกครั้งว่า ใครบ้างมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไขมันพอกตับ และใครบ้างควรที่จะรีบมาพบแพทย์ในการที่จะ
อืม
ไม่ให้มันเป็นมากขึ้นกว่าเดิม
ครับก็ผู้ที่มีประวัติเป็นไวรัสตับอักเสบนี่นะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองคือผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับกลุ่มที่สามก็ผู้ที่มีไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีความเสี่ยง แล้วก็คนที่เป็นโรคภูมิไวเกินนะครับผู้ที่ใช้ยากลุ่มเพนิซิลลินอยู่กลุ่มกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่อาจจะมีภาวะไขมันพอกตับได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะตรวจนะครับถ้าเจอแล้วก็หาทางป้องกันหรือยืดไปนะฮะซึ่งก็มีวิธีการอยู่เหมือนกันที่จะพยายามที่จะเหมือนกับไม่ให้ตับถูกทำลายไปมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แหม ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะดังนั้นอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็นอย่างเช่นตับมันอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
เราก็ควรที่จะหมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปีเพราะนั่นจะทำให้เรารู้ว่าข้างในเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ ครับ
คุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ